สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านครับ วันนี้ผมมาในวันที่ เก้า สิงหาคม สองห้าหกสาม ครับ จะมาพูดถึงดีลของจาดอนซานโชครับ ล่าสุดอัปเดตมาแล้วครับว่าแมนยูเนี่ย พรุ่งนี้เสือเหลืองอ่ะได้ขีดเส้นตายนะครับ ว่าถ้าแมนยูอยากได้จาดอนซานโชอ่ะต้องยื่นเงินเข้ามาแล้วปิดดีลในวันที่ สิบ สิงหาคมก็คือเป็นวันพรุ่งนี้ครับ ทีมเสือเหลืองอ่ะแห่งบุนเดสลีกาใจร้อนครับประกาศยื่นคำขาดให้แมนยูเลย ถ้ามึงต้องการจาดอนซานโชมึงต้องปิดดีลให้ได้ภายในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้นะครับ ปีศาจแดงตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีมาอย่างยาวนานครับ เนื่องจากโอเล่กุนนาโซชาเนี่ยประทับใจฟอร์มในการเล่นนะครับ และอยากได้มาเสริมศักยภาพในแนวรุกนะครับ แต่ติดปัญหาในการเจรจาเรื่องค่าตัวนะครับ โดยทั้งสองฝ่ายยังไม่สามารถหาข้อตกลงกันได้ครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยสื่อของอังกฤษเผยว่าทีมเสือเหลืองเมืองเบียร์เนี่ยต้องการให้เอ็ดวิดเวิร์ดเนี่ย ปิดดีลซานโชภายในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ครับ ไม่เช่นนั้นจะไม่มีการตั้งโต๊ะเจรจาพูดคุยต่อไปครับ และล่าสุดเนี่ยถ้าพรุ่งนี้แมนยูไม่ยื่นเข้าไปนะ ผมบอกเลยครับว่า ทางดอร์ทมุนด์เนี่ยจะ ทำสัญญาฉบับใหม่กับจาดอนซานโชนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นสัญญา ฉบับใหม่เซ็นไปอีกกี่ปีครับ หรือว่าเป็นการปรับปรุงเงื่อนไขในสัญญานะครับ แต่คือว่าดอร์ทมุนด์ได้แจ้งมาอย่างนั้น อาจจะอัพพวกค่าเหนื่อยนะครับ ให้จาดอนซานโชมากขึ้นครับ จากเดิมที่ หนึ่งแสน สี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ เป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ แต่กลับกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าซานโชมาอยู่แมนยูเนี่ย มึงได้แน่ๆ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันนี้ก็ ฟังหูไว้หูครับ แต่คือพรุ่งนี้ครับ เป็นวัน deadline ของดีลของซานโชครับ ยังไงแฟนช่องผมมาลุ้นกันครับว่าพรุ่งนี้ อัปเดตดีลซานโชจะเป็นยังไง เรามารอลุ้นกันครับพรุ่งนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยครับ ช่วยเป็นกำลังใจในการหาคลิปต่อครับ วันนี้ผมขอแค่ ยี่สิบ ไลค์พอครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ